สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storytelling นะคะ ช่องที่จะแชร์และแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ในวันนี้เนทจะขอแชร์เกี่ยวกับ 7 นิสัยให้เลิกทำทันทีถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จค่ะ โดยเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ EP แรกทุกคนสามารถย้อนไปฟังได้ เกี่ยวกับ 5 เคล็ดลับ ลงมือทำให้สำเร็จง่ายๆด้วยตัวคุณเอง มีใครไม่ชอบนิสัยตัวเองบ้างไหมคะ บางทีเราก็รู้ว่านิสัยแบบนี้ไม่ดี แต่เราก็ยังทำใช่ไหมคะ หรือเราเห็นคนที่ทำนิสัยไม่ดี แล้วเรารู้สึกไม่ชอบไหมคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะคะว่า 7 นิสัยที่ทำให้คุณไม่ไปไหนหรือเราไม่ประสบความสำเร็จมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ 1. นิสัยผัดวันประกันพรุ่ง เป็นเรื่องที่มีการศึกษามาอย่างช้านานนะคะ เกี่ยวกับนิสัยการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะเราทุกคนต่างก็เคยมีนิสัยนี้กันทุกคนค่ะ นักจิตวิทยาได้นิยามการผัดวันประกันพรุ่งว่าเป็นการจงใจชะลอการกระทำแม้เจ้าตัวจะรู้สึกถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคต หรือการมุ่งหาความสนุกหรือความเพลิดเพลินในระยะสั้น แม้จะต้องชดใช้ผลในระยะยาว โดยการที่เราเป็นคนนิสัยแบบนี้ ส่งผลทำให้เกิดความล่าช้า อาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆได้เลยนะคะ หรืองานของเราเกิดดินพอกหางหมู ทำให้เราจัดการอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่แล้วเสร็จ ดังนั้น เราแค่ลองเปลี่ยนนิสัยผัดวันประกันพรุ่งค่ะ โดยการจัดตารางงานและจัดลำดับงาน กำหนดเส้นตายหรือว่าเดดไลน์ของงานค่ะ และรับผิดชอบงานของตัวเอง เมื่อเราทำได้ตามเป้าหมาย เราอาจจะตั้งรางวัลให้กับตัวเอง เพื่อเราจะได้ มีกำลังใจในการทำงานถัดๆไปนะคะ 2. นิสัยที่ควรเลิกคือ พูดกับตัวเองในแง่ลบ การพูดกับตัวเองในแง่ลบจะบั่นทอนความมั่นใจ และแรงจูงใจของเราค่ะ คำพูดคนอื่นที่พูดเราในแง่ลบยังไม่มีอิทธิพลเท่ากับเราพูดกับตัวเองในแง่ลบเลยนะคะ ดังนั้นให้เราเปลี่ยนความคิดค่ะ รักตัวเอง เคารพตัวเอง และให้กำลังใจตัวเอง ส่งเสริมตัวเอง เพราะถ้าเรายังไม่รักตัวเราเองแล้วเราจะแบ่งปันให้คนอื่นได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นเราต้อง fulfill ตัวเองก่อนนะคะ เราอาจจะลองฝึกง่ายๆ ด้วยการขอบคุณตัวเองทุกวันนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจตัวเอง แล้วก็ปลูกฝังกรอบความคิดที่สนับสนุนการเติบโตและความสำเร็จของเราเอง วันนี้เราอาจจะยังทำได้ ไม่ได้หรือว่าทำได้ไม่ดี ก็แค่เราลองฝึกแล้วก็รู้เท่าทันความรู้สึกตัวเองค่ะ เน็ตคิดว่าจะแก้นิสัยนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ข้อ 3 นะคะ นิสัยการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเราอยากมีอยากเป็นเหมือนคนอื่น แต่การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจนมากเกินไปอาจทำให้เราเสียเวลาค่ะ เพราะเรามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หากเราคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปเทียบกับใคร แข่งกับใคร หรือเป็นเหมือนใคร เพราะคนแบบเราไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้ มีคนแบบเราได้แค่คนเดียวบนโลกนี้นะคะ ดังนั้นจงเห็นคุณค่าในตัวเองและโฟกัสความสำเร็จของคุณเองแทน เชื่อมั่นในความสามารถของเรา และตัดสินใจและทำในแบบของเราเพื่อตัวเราเองค่ะ บนเส้นทางที่ประสบความสำเร็จในแบบของเราเองนะคะ ข้อ 4 นิสัยที่ควรเลิกคือ การจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต การจมอยู่กับความผิดพลาดและความล้มเหลวในอดีตอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ โดยการโทษตัวเอง คิดถึงเรื่องที่ทำผิดซ้ำๆ วนลูปเดิมๆ จนทำให้เราไม่ก้าวไปข้างหน้า คือไม่ move on บางครั้งค่ะ เราไม่จำเป็นต้องลืมหรือพยายามลืมความเจ็บปวด หรือความผิดพลาดที่เราทำไว้ในอดีต เพียงแค่เปิดใจยอมรับมัน เพราะเราไม่สามารถไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นมาได้ จงเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต ดึงบทเรียนอันมีค่านี้ออกมา และใช้เป็นบันไดในการปรับปรุง และก็โอบรับแนวคิด การเติบโตที่ช่วยให้เรามองความล้มเหลวเป็นโอกาสค่ะ ในวันที่เราหันหลังกลับมามองมันคืออดีตที่สวยงาม และทำให้เราเติบโตอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ ข้อ 5 นิสัยที่ควรเลิกคือ การทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking นะคะ มีใครกำลังทำงานหลายอย่างพร้อมกันไหมคะ เน็ตก็เป็น เพราะว่าเราต้องจัดการงานหลายอย่าง เพื่อให้ทันตามเวลาที่กำหนด หรือต้องตัดสินใจหลายอย่างพร้อมกัน มีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีผลการทดลองยืนยันว่ายิ่งทำหลายอย่างสมองยิ่งเศร้า มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮูสตันนะคะ ได้นำคนกลุ่มทั้งกลุ่มตัวอย่าง 2 กลุ่มค่ะ มาทดลองโดยการให้โจทย์งานเขียน กลุ่มหนึ่งจะปล่อยให้เขียนแบบไม่มีอะไรมารบกวนเลยนะคะ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งจะมีสิ่งรบกวนเล็กๆน้อยๆ เช่น การตอบอีเมล ผลปรากฏว่านะคะ กลุ่มคนที่ถูกสิ่งอื่นรบกวน มีระดับความเศร้า กังวล และความกลัวที่สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งความเศร้าเกิดจากการที่ต้องรับงานหลายอย่าง และจำเป็นต้องสลับโฟกัสไปมา ส่วนความกลัว ความกังวลนั้นเกิดจากการหวาดระแวงว่าจะถูกขัดจังหวะอีกเมื่อไหร่ โดยเขาบอกว่าถ้าทำงานแบบ multitasking ค่ะ แค่แป๊บเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนี้ไปนานๆ ย่อมมีผลให้เกิดความเครียดและความเศร้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ และถ้าเป็นลักษณะงานที่คนในองค์กรต้องเจออยู่ทุกวันนะคะ อาจจะกระทบถึงบรรยากาศการทำงานของคนทั้งองค์กรได้เลยค่ะ การพยายามสับงานแบบหลายงานพร้อมกันอาจทำให้เราโฟกัส แล้วก็ ความสามารถหรือว่าคุณภาพของงานเราลดลงนะคะ ดังนั้นให้จัดลำดับความสำคัญของงานและมุ่งเน้นไปทีละงานแทนค่ะ สิ่งนี้จะช่วยปรับปรุงสมาธิและช่วยให้คุณทำงานได้ดีที่สุดค่ะ นิสัยข้อ 6 ที่ควรเลิกคือ อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เป็นลบ อิทธิพลด้านลบสามารถขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ เราลองประเมินคนที่เราใช้เวลาด้วย และลดปฏิสัมพันธ์กับคนที่ คุยแต่แง่ลบเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เราลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่คนคิดลบ เราจะคิดบวกได้อย่างไร เพราะจะมีแต่ปัญหาและความวุ่นวาย ความเหนื่อยล้าและความท้อแท้ ดังนั้นเราต้องหาคนที่ล้อมรอบตัวเราด้วยบุคคลที่สนับสนุน ในความคิดเชิงบวกค่ะ ซึ่งจะช่วยยกระดับและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะ มีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ ที่บอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คน ที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด เป็นคำกล่าวสุดโด่งดังของจิมโรน นักธุรกิจและนักพูดให้แรงบันดาลใจชาวอเมริกัน ดังนั้นหากเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เราต้องคบค้ากับคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้ารอบล้อมไปด้วย toxic people หรือพลังงานลบ เราจะได้มุมมองดีๆอย่างนั้นได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านี้จะมาคุยเรื่อง toxic people ให้ทุกคนฟังนะคะ ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ นิสัยที่เราควรจะล้มเลิกคือ กลัวความล้มเหลวค่ะ มีงานวิจัยบอกว่าคนที่กลัวความล้มเหลว คือคนที่ไม่มีแรงจูงใจที่จะประสบความสำเร็จ และความวิตกกังวลทำให้ไม่มีความมั่นใจ เกิดความกังวล ไม่มีความตื่นเต้นที่อยากจะทำค่ะ การที่เรากลัวความล้มเหลว เราจะพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิต เพราะกลัวการผิดหวัง คิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรอก เราไม่มีความสามารถและเราทำไม่ได้ ทั้งที่เรายังไม่ได้ลงมือทำเสียด้วยซ้ำนะคะ มีคนเคยพูดว่า หากคุณเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำได้ นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เชื่อว่าเราทำได้ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรา ยอมรับความท้าทายใหม่ๆ หากล้มเหลวเราก็เรียนรู้จากความพ่ายแพ้นะคะ และใช้ความล้มเหลวครั้งนี้เพื่อพัฒนาตัวเองและจิตใจให้แข็งแกร่งค่ะ และก็ยืดหยุ่นให้มากขึ้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังมาทั้งหมด 7 นิสัยที่เราควรเลิก เรามีกันกี่ข้อคะ วันนี้เราอาจจะมีทั้งหมด 7 ข้อ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แค่เรารู้ว่าเรามีนิสัยที่ขัดขวางความสำเร็จของเรา เราคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นเล็กๆ นี้จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้ และทำไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องจนเป็นนิสัย ด้วยวินัยอย่างมุ่งมั่นนะคะ การแก้นิสัยเดิมๆนั้นต้องใช้เวลาและความพยายาม ความอดทนกับตัวเองมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อปลูกฝังนิสัยใหม่นะคะ ดังนั้นความสำเร็จมักเป็นผลมาจากความพยายาม และก็การปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้และเห็นว่ามันมีประโยชน์กับคนที่คุณรักนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ จงเป็นคุณในแบบที่ดีขึ้นทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ